นี้ไปดูกิจกรรมดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในวันช้างไทยนะครับสวนสัตว์สงขลาครับเปิดบุฟเฟ่ให้อาหารช้างเนื่องในวันช้างไทย 13 มีนาคม หวังอนุรักษ์ช้างไทยให้ได้รับความเป็นอยู่ที่ดีครับ ที่บริเวณสวนจัดแสดงช้างเอเชียสวนสัตว์สงขลานะครับมีการเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมกิจกรรมให้อาหารช้างบุฟเฟ่เนื่องในวันช้างไทย 13 มีนาคม 2567 ครับเพื่อส่งเสริมให้เด็กและประชาชนทั่วไป เกิดความตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของช้าง เพื่อการอนุรักษ์ช้างให้ได้รับความเป็นอยู่ที่ดี และการปกป้องช้างไทยให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยตลอดไป โดยมีนายนราเดชคำทัพ นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างเป็นประธานเปิดกิจกรรม และมีนักเรียนร่วมรวมถึงประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยวเข้าร่วมนะครับ ภายในงานประกอบด้วยพิธีไหว้ศาลปะกรรม ซึ่งเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี มรดกภูมิปัญญาของชาวกุย ที่มีความผูกพันกับช้าง การแสดงรำมโนรา ชุดพลายงามตามโขลง จากสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา พิธีให้พรช้าง โดยเจ้าอาวาสวัดโคกเปรี้ยว พิธีมอบเกียรติบัตรให้กับผู้สนับสนุน และในเรื่องของนิทรรศการวันช้างไทยนะครับ